บำนาญประกันสังคม รับเงินผ่านธนาคารอะไรได้บ้าง เรามาดูกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมสราวุธชัยดีครับ คลิปนี้ดูชื่อคลิปแล้วน่าจะสั้นๆนะครับ แต่ ผมก็จะมีบางอย่างที่จะให้คุณผู้ชมนะครับมาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าคลิปนี้ผมชี้แจงก่อนนะครับว่า ผมบันทึกคลิปเนี่ย ผมก็ยังไม่มั่นใจในข้อมูลที่นำมาเสนอนะครับ แต่ด้วยความไม่มั่นใจนี่แหละ เรามาร่วมหาคำตอบด้วยกันผ่านคลิปนี้นะครับ ใครที่มีความรู้ ก็สามารถมาเพิ่มเติมกันได้นะครับ ว่ามันเพราะอะไรนะครับ เอาอย่างนี้ครับ สำหรับ หัวข้อที่บอกว่ารับผ่านธนาคารอะไรได้บ้างนะครับ ที่แน่นอนเลยก็ดังนี้นะครับ ธนาคารกรุงไทย กรุงศรีนะครับ กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ทหารไทย ธนชาติ ธนาคารอิสลาม CIMB นะครับ อันนี้คือแน่นอนนะครับ ที่ผมบอกว่าแน่นอนเพราะว่าแหล่งข้อมูลที่ผมไปเอาข้อมูลมาเนี่ยตรงกันทั้ง2แหล่งนะครับ แหล่งข้อมูลแหล่งแรกก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ ก็มีครบทั้ง 9 ธนาคารนี้นะครับ แล้วก็แหล่งข้อมูลที่ 2 ที่ผมอ้างอิงก็คือ ผมโทรไปถามที่สายด่วน 1506 นะครับ ที่ผมต้องโทรไปถามเนี่ยเนื่องจากว่าผมมีความแปลกใจในเรื่องของธนาคารนะครับ เพราะว่าผมดูในกรณีชราภาพเนี่ย จะมีอีก 2 ธนาคารนะครับ ผมขึ้นเล็กๆก็แล้วกันนะครับ คือออมสินกับธกส.นะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อผม ผมสลับไปที่เว็บไซต์นะครับ นี่คือกรณีชราภาพนะครับ หลักฐานที่ต้องใช้เพื่อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีชราภาพนะครับ ก็มีแบบคำขอ แล้วก็มาตรงนี้นะครับเนี่ยสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์หน้าแรก ซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชีของผู้ยื่นคำขอ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารหน้าแรก ซึ่งมีชื่อและเลขที่บัญชี กรณีขอรับเงินทางธนาคาร ผ่านทางบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนดังนี้ ก็มีทั้งหมด 11 ธนาคารนะครับ มีออมสินกับธกส.ด้วยนะครับ จริงๆเห็นแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ คราวนี้ผมก็เลยสงสัยไปอีกนะครับว่า เอ๊ะ กรณีอื่นเนี่ย จะเหมือนกันไหมนะครับ ที่จริงเขาน่าจะทำรวมเอาไว้เลยว่าเบิกประโยชน์ทดแทนของประกันสังคมเนี่ยใช้ธนาคารอะไรได้บ้าง ทำไมจะต้องมาทำแยกเอาไว้ในแต่ละกรณีด้วยนะครับ ผมก็เลยไปดูกรณีอื่น เอาเป็นกรณี คลอดบุตรก็แล้วกันนะครับ ค่อยๆเข้าทีละขั้นตอนนะครับ นี่ครับพอเป็นคลอดบุตรเนี่ยมีแค่9ธนาคารนะครับเมื่อเห็นแบบนี้ผมก็เลยสงสัยไปนะครับว่าทำไมบางกรณีมี11ธนาคารทำไมบางกรณีมี9ธนาคารก็เลยต่อสายไปที่สายด่วน1506นะครับ ผมก็เลยถามนะครับ1506เนี่ยบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ จากกรณีอะไรก็แล้วแต่ที่รับเงินผ่านธนาคารเนี่ยก็จะมีแค่9ธนาคาร เท่านี้นะครับอันนี้คือชัวร์แน่นอนนะครับแต่2ธนาคารเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ได้นี่คือข้อมูลจาก1506นะครับดังนั้นข้อมูลตอนนี้มันแย้งกันอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าที่ เพิ่มมาอีก2ธนาคารเนี่ยอันไหนถูกนะครับถ้ามีออมสินกับธกส.ด้วยก็แสดงว่าข้อมูลในเว็บไซต์ถูกนะครับถ้ามีแค่9ธนาคารก็แสดงว่า1506ที่ผมโทรถามนั้นถูกต้องนะครับใครที่มีความรู้นะครับท่านอาจจะเป็น ผู้บริหารหรือเจ้าหน้าที่ของธนาคารออมสินกับธกส.นะครับก็ ช่วยเข้ามาคอมเมนต์ให้คำตอบด้วยนะครับ เพื่อความกระจ่างในเรื่องของ2ธนาคารของท่านนะครับว่าจริงๆแล้วรับเงินได้ไหมนะครับ ส่วนผมเองก็จะพยายามไปหาคำตอบมาเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะโทรไปสอบถามสำนักงานประกันสังคมหลายๆที่นะครับที่ไม่ใช่ call center นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ นอกจากให้ข้อมูลแล้วก็ยังมาร่วมกันสงสัยแล้วก็มาหาคำตอบไปด้วยกันด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts ก็สามารถกดติดตามได้ที่สัญลักษณ์ของช่องนะครับแล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปหวังว่าคลิปต่อไปเราคงจะรู้คำตอบนะครับว่า 9 หรือ 11 ธนาคารกันแน่ สวัสดีครับ